สวัสดีครับ ผมพี่เฟรนเทรน Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ กับผมนะฮะผมเฟรนนะครับ เป็น Certified Trainer ของ Lazada นะครับนอกจากนั้นนะครับยังเป็น Lazada Seller Ambassador ประจำปี 2020 ด้วยนะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ช่วงนี้เนี่ยก็จะมีไลฟ์เยอะนิดนึงนะครับ แล้วก็ยังไงเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งนะครับทั้งเพจ Facebook ช่อง YouTube นะครับให้กับผมด้วยนะครับ
อันนี้ก็มีหลายคนถาม ผมเห็นถามในกลุ่ม Lazada Happy Selling นะครับ ผมก็เลยเอามาช่วยไขข้อข้องใจให้นะครับ หลายคนสงสัยผมว่ามีประเด็นนี้นั่นก็คือ ปกติอะถ้าเราทำงานประจำใช่ไหมเรามีรายได้ประจำก็คือเป็นพนักงานบริษัทเนี่ย เราจะยังไงครับ เราก็ ใช้ statement เงินที่เข้ามาเอาไปยื่น ถูกต้องไหม ใช่ไหมเอาไปยื่นขอกู้แบงก์กู้ซื้อบ้านกู้คอนโด แต่วันหนึ่งอ่ะเราอาจจะไม่ใช่พนักงานบริษัทแล้ว เราออกมาขายของออนไลน์ ขาย Lazada ขายส่วนตัวอะไรต่างๆนะครับ แล้วเราอยากจะ กู้ซื้อบ้าน เฮ้ยกู้ได้ไหม เอายอดไหนกู้ กู้แบบไหนยังไงอันเนี้ยเกิดขึ้นจากผมเองประสบการณ์ส่วนตัวผมบอกก่อนนะ ผมรู้แค่วิธีเอายอดไหนไปกู้นะ ผมไม่ได้บอกว่ากู้จะผ่าน นะครับ ผมไม่ได้บอกว่าจะกู้ผ่านนะ แต่บอกแค่ว่าใช้ยอดไหน นะครับ ใช้ยอดไหนในการที่ เอาไปขอกู้อ่ะ เอาไปติดต่อแบงก์แล้วแบบเขาขอเอกสารแล้วเราเอาไปยื่นเนี่ย ใช้ยอดไหนแล้วใช้เอกสารอะไร ผมแนะนำได้เท่านี้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเข้ามานะ เพราะว่าผมเห็นมีคนถามเข้ามานะครับ ก็คือนะครับ อันดับแรกก็คือเนี่ยแหละ เอายอดขายรวมนะครับปริ้นไปเลยนะครับ หรือเข้าเมลนะครับ แล้วก็ปริ้นเอกสารพวกนี้นะครับ ซึ่งเอกสารพวกนี้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ ในเมลมันจะเป็นแบบนี้ครับ จะขึ้นว่า City Pay Link Advice นี่ปริ้นเอามาเก็บไปเลย ง่ายๆครับ หลายๆคนน่ะ ไม่เคยเข้าไปดูเลยเขาส่งอะไรมา เข้าไปดูหน่อยนะครับ เข้าไปดูหน่อย ถ้าเป็นในนามบุคคล นะครับ ก็เอาใบนี้ไปเลยครับ แต่ถ้าเป็นในนามบริษัทมันจะมีเอกสารหักภาษีไม่หักภาษีครับ เป็นเรื่องของ payment หัก 2.14% หักเราเท่าไหร่ หักค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ เขาจะส่งมาอีกใบหนึ่งนะครับ เป็น Lazada Payment อะไรต่างๆ ก็จะไปเก็บ แต่ใบนี้มันจะชื่นแบบนี้ครับ City Direct Thailand นะครับ แล้วก็เก็บมา ซึ่งเขาจะบอกเลยว่ารับเงินวันที่เท่าไหร่ โอนเงินเท่าไหร่ นะครับ ใบนี้แหละครับ เราเอารวบรวมในแต่ละปี ซึ่งส่วนใหญ่แบงค์เขาจะขอกู้ขอเอกสารเนี่ยย้อนหลังประมาณ 6 เดือน เราก็ปริ้นเก็บไว้ 6 เดือนนะครับ เพื่อเอาไปยื่นกู้นะครับ เอาไปยื่นกู้ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของนะครับ การ เอาเอกสารไปยื่นกู้บ้านถ้าเกิดเราขายของ Lazada เราอยากจะมีบ้านเราอยากจะซื้อคอนโดนะครับเป็นที่พักอาศัยเป็นที่ทำงานก็เอกสารพวกนี้แหละนะครับอันนี้กรณีที่ขายในนามบุคคลนะครับอันนี้คือผมกำลังคือที่ผมเอามาคุยให้ได้แล้วว่าผมกำลังทำอยู่เหมือนกันนะครับแต่ผมก็จะมีบริษัทกู้ทั้งใช้ยอดบริษัทและยอดส่วนตัวในการกู้นะครับ โอเค โอเคนะครับมาตอบคำถามกันนะครับ ยอดขายต่อปีเท่าไหร่จึงควรจดนิติบุคคลยอดขายต่อปีนะครับ จริงๆอ่ะถ้าถามผมอ่ะ ถ้าเกินจะถึงล้านอ่ะจริงๆคือล้านแปด ต้องจดแวต บุคคลก็จดแวตได้นะก็คือจดภาษีมูลค่าเพิ่ม1,800,000ส่วนใหญ่คนเขาจะพูดว่า ส่วนใหญ่จะแนะนำคือถ้า1,800,000ให้จดบริษัทเพราะบริษัทจะสามารถจดแวตอะไรนู่นนี่นั่นได้แต่ถ้าถามผมจริงๆอ่ะถ้ายอดแตะล้านอ่ะจดเลยก็ได้ครับ เพราะว่าเราสามารถเอาค่าใช้จ่ายของบริษัทนะครับค่าใช้จ่ายเรื่องซื้อแพ็คกล่องแพ็คมาออกบิลนะครับค่าน้ำมันค่ากินค่าซื้อของอุปกรณ์ต่างๆเนี้ยผมอย่างผมเนี่ยผมอุปกรณ์ต่างผมซื้อคอมผมซื้อเมาส์ซื้อหูฟังนะครับซื้อของใช้ซื้อเติมน้ำมันผมเอามาหักลดหย่อนบริษัทได้อันนี้ก็ควรจดแล้วก็เปลี่ยนร้านค้าเราเนี่ยขอยื่นจากบุคคลเปลี่ยนเป็นนิติบุคคล นะครับอันนี้ดีกว่าแล้วก็อีกอันนึงก็คือใครที่จะเปิด LazMall เนี่ยยังไงก็ต้องจดบริษัทเพราะฉะนั้นยอดถึงไม่ถึงเนี่ยก็ควรจดนะครับหลายคนกลัวการจดไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะว่าการจดเนี่ยมันทำให้เราอ่ะปลอดภัยจากสรรพากรด้วยซ้ำเพราะเขาเห็นว่าเรามีบริษัทแล้วใช่ไหมครับเราอ่ะสามารถที่จะทำเงินเดือนของเราอ่ะครับ คิดไปเลยเดือนหนึ่ง 20,000 หรือ 30,000 บาทโอนเป็นเงินเดือนบริษัทแล้วเราอ่ะเวลาเอาไปยื่นกู้นะครับเอาไปเรื่องของ ยื่นกู้ทำธุรกรรมอะไรต่างๆมันมีความน่าเชื่อถือมากกว่าบุคคลค่อนข้างเยอะ นะครับ
หากชอบคลิปของผมนะครับยังไงเนี่ยกดลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นการ donate นะครับเลี้ยงกาแฟผมแค่คนละ 1 แก้วเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ยังไงเนี่ยถ้าไม่สะดวกนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับให้กับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยครับยังไงวันนี้เนี่ยลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ